ตั๊กแตนตั๊กแตนโยงโยง แมลงตำข้าวนะครับ จู่ๆก็ไม่รู้การมาจากไหนนะครับมาเยี่ยมเยือนถึงข้าวยี่ที่นั่งเลยนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้เป็นลูกนะครับ ตัวประมาณนะครับ ปีกอะไรก็ยังไม่มีนะครับ เป็น แมลงที่น่ารักนะครับแล้วก็สวยชนิดหนึ่งถ้าตัวเต็มวัย ครับมาชมกันต่อ โอ้ก็จะโหกหัว ไม่ค่อยชัดเลย ทำไมไม่ชัด โอ้ชัดแจ๋วแล้ว ตาก็โตนะครับตาก็โตใสแผว มีขาสี่แล้วก็มีมือสองมือ นะครับ มือสองมือนี้ก็เก็บไว้ เหมือนรถแมคโครเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปปล่อย ที่ต้นไม้นะครับโอ้ยหันหัวมานี่หน่อยแล้ว แม่ เออหันมาเร็วหันมาเร็วหันมาตบตากันหน่อยเร็ว ดูไปดูมาคล้ายๆมนุษย์ต่างดาวเลย เขาก็น่ารักดีนะ แต่หลายคนเขาก็กลัวแมลง มานะครับเดี๋ยวจะพาไปปล่อยนะ เกาะมือแล้ว เราจะพาไปปล่อยแล้วขึ้นแล้ว โอ้ไม่ต้องเกินหรอกไม่ต้องขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเขาไปปล่อย โอ้จะพาเขาไปปล่อยอยู่กับต้นไม้ นะครับ โอ้นี่ถ้าตัวใหญ่สีก็สวยนะ นะครับเดี๋ยวจะพาไปปล่อยที่ต้นไม้นะครับ นะครับตอนนี้ก็พา มาปล่อยไว้ที่ ต้นยางนาแล้วนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับให้ปลอดภัยด้วยแค่นี้ก่อนนะครับแมลงยงโยงแมลงตำข้าว